เป็นการ upscale
ฟรีหรือไม่ฟรีอาจารย์
ฟรีครับ เป็นการใช้เอ
ฟรีด้วยเหรอ
ไอ
เฮ้ย
อ่านะครับ
น่าสนใจน่าสนใจ
อ่าใส่รูปได้ มีลวดลายพื้นหลัง
อ๋อ
มี sound คือมี audio
อืม
มีวิดีโอ การแปลภาษา การสร้าง คิว อาร์ code
โอ้แปลว่ามันอะไรก็ได้แล้วนะ
อะไรก็ได้ ถ้าเกิดใครใส่รูปอะไรเข้าไป
อ๋อ
นะครับ เขาจะ detect เป็นสีให้ แล้วเราสามารถที่จะเอาสีนั้นมาใช้ในงานเราได้เลย
โอ้โห อ่าอ่าโอเค
นะครับ
เช่นสีดำๆอันนั้นอาจจะมาจากเสื้อสีมาจากพื้นหลังอะไรเงี้ยเนาะโอ้
อ่า ใช่ครับ อ่าใช่เลยครับ มันมีสำหรับชุดสีชุดฟอนต์ให้เราเลือก เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงานไหนแล้วเราอยากที่จะ loop สี เราสามารถที่จะอ่ากดเพื่อให้ตัว
อืม
random นะครับเขา random สีจนเราถูกใจ
รู้สึก กดยังไงก็สวยนะเนี่ย
ใช่ครับ กดยังไงก็สวย ซึ่งอันเนี้ยผมผมชอบมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดจุดแข็งของเขาเลยเหมือนกันนะครับมีส่วนฟรีให้ใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็สมัคร
อืม ฟรีส่วนหนึ่งอืม
member ก็ได้ใช้อีกส่วนหนึ่งจริง
อ๋อ
ๆ เครื่องมือในส่วนฟรีก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
สวัสดีครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับสำหรับสาย Content Creator ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยซอฟต์แวร์ที่ผมว่ามาร้อนแรงมากๆสำหรับสาย Content Creator นะครับก็คือ Canva ครับใครที่ยังไม่เคยใช้ดูให้คลิปนี้ทุกคนทำ Canva ได้แน่นอนนะครับสำหรับโซเชียลมีเดียทำมีเดียต่างๆในโซเชียลนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็เลยเชิญนะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นอาจารย์ผู้สอน Canva นะครับแล้วก็ปัจจุบันเป็น Canvassador นะครับให้กับ Canvas Thailand ด้วยดังนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับอาจารย์โทเอื้อประเสริฐวานิชครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โอเค
ผมอาจารย์โทวิทูลเอื้อเสวนิชครับ
อ่ะโอเคซอฟต์แวร์ที่เดี๋ยวเราอยากจะพาทุกคนนะครับมาคุยในวันนี้นะครับก็คือ Canva โอเคเป็นเรื่องใหม่มากๆสำหรับผมเลยซึ่งเดี๋ยวอาจารย์มาเล่าให้ผมฟังนิดนึงนะครับว่า
ใช่ครับ
Canva เนี่ยมันมีมานานยังไงอาจารย์ intro กันสักหน่อยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมารู้จักกับ Canva นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
Canva นะครับถูกคิดค้นโดยคุณเมลานีเพอร์กินนะครับซึ่งเป็นตอนในวัย สิบเก้า เนี่ยเขาเป็นนักศึกษามหาลัยนะครับ
สิบเก้าเลย
แล้วเขาก็มีการสอนคนใกล้ๆตัวในการทำกราฟิกนะครับอย่างเช่น
อ่า อ่า โอ้ ยุคนั้นก็สอนด้วยอะไรฮะ
ใช่ อย่างในมหาลัยใช้ Photoshop กับ InDesign ครับ
InDesign โอ้ Photoshop
อ่าเพราะว่าในมหาลัยเนี่ยเขานิยมคือทำหนังสือรุ่นกัน
อ๋อครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการจะทำหนังสือเนี่ยสมัยก่อนก็ใช้
อ๋อ InDesign อ่า
Photoshop กับ InDesign ในการจัดรูปเล่มนะครับ
Photoshop ทำรูป InDesign ทำเล่ม
ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับก็เลยติดปัญหาว่ามันเป็นการใช้งานที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับแล้วก็ใช้เวลาเยอะ
ซับซ้อน โอเค
นะครับ ก็เลยเป็นแนวคิดที่ทำยังไงก็ได้ให้สามารถผลิตชิ้นงานได้
อ่า
แล้วโดยการเรียนรู้ง่ายในเวลารวดเร็ว
เอาแบบง่ายๆไม่ต้องมี learning curve นะ
ใช่ครับสามารถเรียนรู้ได้เองแล้วก็สามารถผลิตสื่อได้เลย
ใคร เออถ้าใครใช้ InDesign โอ้โห
นะครับ
learning curve เยอะนะ
เยอะครับเยอะครับ
Photoshop นี่อีกอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าดังนั้น
ใช่ครับก็ต้องเรียนรู้เป็นวันนะครับ
เป็นวันวันแน่ๆเลยโอเคดังนั้นนี่คือประวัติของเขาชื่อชื่อชื่อคุณอะไรนะครับไอจี
ครับ ครับ อ่าเมลานีเพอร์กินครับ
เป็นคนประเทศไหนครับ
อ่าออสเตรเลียครับ
ออสเตรเลียว้าววัยสิบเก้า
ใช่ ตอนนี้เป็นยูนิคอร์นอันดับเบอร์ห้าแล้วครับก็คือ
เบอร์ห้า
อ่าระดับเป็นหมื่นล้านครับ
หมื่นล้านนะครับ
อ่า
อืม โอเค อ่ะนะน่าสนใจเลยครับ อ่า โอเค Canva
ครับ อ่ะการใช้ Canva นะครับก็ใช้ง่ายนะครับหลักๆคือเข้าเว็บไซต์
อืม อืม
canva dot com นะครับ
อืม
เมื่อเข้าเว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ล็อกอินตามปกตินะครับ
อ่า
สำหรับท่านไหนที่มี Gmail อยู่แล้วมี Facebook อยู่แล้ว หรือใช้เมลอื่นอยู่แล้วก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าระบบได้ทันที
หมายหมายถึงว่าผมยังไม่ต้องมีไลซ่ง license อะไรใดๆใช่ไหมอาจารย์ก็คือใช้งานได้ฟรีสำหรับการเริ่มต้นเนาะ
ใช่ครับ อ่าใช้ฟรีเลยครับ ใช่ครับ
โอเคอ่าเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครจะลองใช้เดี๋ยวดูคลิปนี้ทำได้แน่ๆ โอเค ลองทำตามอาจารย์เลยครับ โอเค เข้า canva dot com ครับ
ครับ อ่าเมื่อเข้า canva dot com เสร็จแล้วนะครับ ต้องรู้ว่าตัว Canva เนี่ยเขาผลิตมาเพื่อให้เราทำงานสื่อได้อย่างรวดเร็วนะครับเอ่อเป็นเป้าหมายอยู่แล้วคือเขาตั้งใจให้เราทำงานบน
อืม
web-based
อ๋อ
คืออยู่ที่ไหนก็ทำงานได้
อ่า
ไม่ว่าเราจะใช้บนมือถือ ใช้บนโน้ตบุ๊กหรือใช้บน
อ้อ
iPad
หมายถึงว่ามีมีแอปไหมมีแอป
เราสามารถ อ่ามีแอปแล้วใช้งานได้เหมือนกัน
อ๋อมีแอป
Connect ได้ที่เดียวกัน
อ๋อมันคือซอสเดียวกันโอเค any device
อ่าใช่ครับ มันคือ Data เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราล็อกอินมาแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้เราตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราอยากผลิตสื่อไปทำอะไร
อืมโอเค อืม อ่าโอเคดังนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นการผลิตสื่อในการทำงานเนี่ยครับเราก็แค่แบ่งประเภทเฉยๆว่าเราอยากทำโซเชียลมีเดีย
อ่าสมมติสมมติว่าโอเคคนชมในไลฟ์ในวันนี้อ่าคนชมคลิปในวันนี้โอเคอยากทำโซเชียลโอ้โหแม่ค้าออนไลน์เพียบเลยครับเอฟ
อ่าครับ อ่า ใช่
ซี 9expert อีลุงตุงนาง
ครับ ครับ
อ่ะจะเริ่มยังไงอาจารย์
อ่า อ่าเริ่มนะครับเราก็อ่ามาดูในตัว Canva นะครับใน Canva เนี่ยหน้าจอเขาก็จะมีเป็นไอคอนประเภทงาน
ครับ อ่า
เราก็เลือกงานที่เป็นโซเชียลมีเดียได้เลย
อ๋อมีให้เลือกเลยเนาะ
นะครับ อ่ามีให้เลือกเลยนะครับ
อ๋อนี่คือหน้าแรกของเขาเลยเนาะอ่า
ใช่นะครับโดยที่ตัว Canva เนี่ยเขาจะระบุมาแล้วว่าสื่อต่างๆ เราจะใช้ขนาดงานเท่าไหร่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติสมมุติว่าผมอยากทำสื่อลง
อ๋อ
Facebook
อืม
นะครับ ข้อดีก็คือเราก็สามารถเลือก Facebook และเราก็ดูได้เลยครับว่าสื่อที่เราจะทำใน Facebook เนี่ย
โอ้ใน
มีอะไรบ้างแล้วขนาดเท่าไหร่
Facebook อาจจะมีพวก cover ทำโพสต์ทำเพจ
ใช่ครับมีโปรไฟล์มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลือกได้เลย
อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง เขามีให้เราเลือก
นะครับมีให้เราเลือกหมดเลย
ไม่งั้น อดีตการนี้ก็ต้องไปหาให้มันไซส์เท่าไหร่วะ
ใช่ ใช่ครับ ต้องมานั่งเตรียมวางแผนก่อน
อะไรเงี้ยนะ
เตรียมรูปก่อนอะไรก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง
เออ อันนี้จิ้มเลย
จิ้มเลยนะครับ
จบเลยอ่าโอเค
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกเป็นเอ่อ Facebook Ad
อ่าไหนอาจารย์โชว์ให้ดูหน่อย
นะครับ
อ่าจะทำ ad Facebook นะครับอืม
อ่าทีนี้ด้วยตัว Canva เนี่ยครับเขาเป็น web-based เขาก็เลยจะเปิดแท็บใหม่ให้นะครับ
อืม อืม
เปิดแท็บใหม่เป็นหน้าถัดไปให้ก็คือเป็นหน้างานใหม่เลย
โอเค
นะครับ โดยที่เขาจะเริ่มเป็นหน้าว่างให้ก่อน
โอเค
นะครับทีนี้
โอ้อาจารย์หมายถึงว่าผมต้องเริ่มจากหน้าว่างๆเหรอครับ
อ่าทีนี้ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องนะ
อ่าในตัว Canva เขาดีกว่านั้นก็คือ ถ้าเกิดเราเลือกงานโดยที่สัดส่วนเนี่ยมันเป็นสากล
อ่า
เช่น Facebook มีคนใช้เยอะแล้วมีคนออกแบบไว้เยอะ
อ่า โอเค
เขาก็จะไป ลิงก์กับสัดส่วนตรงนั้นมาอยู่ในส่วนที่เป็นดีไซน์นะครับ
อ่าถ้าผมใช้ไอ
อ่า
จี
อ่าผมก็สามารถหนึ่งต่อหนึ่งเราก็จะเห็นงานที่เป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทั้งหมด
ก็ก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่า
ใช่ครับเพราะนั้นขอให้สัดส่วนตรงกันเป็นอันใช้ได้
อ๋อโอเค
ไซส์ไม่เกี่ยว
โอเคเข้าใจละอ่า ratio ratio ratio
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกอาสัดส่วนที่มันมี template อยู่แล้ว เราก็สามารถมาดูในส่วนดีไซน์นะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเลือก
อืม
template ได้เลยว่าอยากได้ template รูปแบบไหนนะครับ
อ่าโอเค
โดยในที่นี้ของเขาเนี่ยมี template เอาจริงๆก็เป็นล้านอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเกิดอยากให้ตรงเป้าหมายจริงๆ ผมก็เชียร์ว่าลองหา
อืม
wording แล้วลองใส่
search เลย
search ดูนะครับเช่นผมอยากได้
search เลย
marketing นะครับ
อ่า
ผมก็เลย search เลยครับว่าเป็น marketing
อืม
นะครับ ผมก็จะได้ template ที่มันเป็นเกี่ยวกับ marketing โดยเฉพาะ
มีเยอะไหมอาจารย์
นะครับ มีเยอะเยอะมากครับ อ่ามี
คือไถลงไปไม่สุดแต่ว่าง่ายๆโอเค
ใส่ลงไปไม่สุดไถได้เรื่อยๆ
ไถได้เรื่อยๆเป็นเป็นวันนะฮะด้วยกัน
นะครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดู
โอเค
layout ดูรูปแบบงานที่เราคิดว่ามันตรงกับเนื้อหาที่เราเตรียมไว้
อ่าอาจารย์ในในขอสายสมมติว่าเอาเป็นสาย
นะครับ
Data Data อะไรหน่อยได้ไหมฮะ Analytics Visualize อะไรเงี้ย
อ่า ได้ครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดผมเป็นสาย Data นะครับ ผมก็
อ่า
search เลยครับแปลว่า Data
โอเค Data ครับอืม
อ่า
อ่าอ่า
Analytics นะครับ
Analytics อะไรกันโอเค
อ่าครับ
สายวิเคราะห์ข้อมูล
ผมก็จะเจอสายที่เป็นวิเคราะห์ข้อมูล
อืมโอเค
นะครับอ่า ซึ่ง
โอ้มีสวยๆเพียบเลยอ่ะทุกคน
ขึ้นมา ใช่ครับ
อืม
อ่า เรียกว่าสบายเลยครับ
เนาะ สบายเลย
อ่างานนี้หน้าที่เราเนี่ยเขาเข้าใจในแง่ของ user จริงหน้าที่
อืม
user คือเลือกแบบที่ชอบ
อ่าใช่
อ่า เพราะนั้น
มัน
อ่าต่อให้เราไม่ได้เป็น graphic designer เราก็ผลิตงานสวยๆได้
อ่า ดังนั้นก็แปลว่าคนที่เขาทำโครงสร้างเนี้ยอันนี้คือมือโปรโอเค
ใช่ครับใช่
วางโครงสร้างไว้ให้เราอยู่แล้ว layout อย่างเงี้ยเรียกว่าสวยอันนี้สวยสวยสวย
ใช่ ใช่ครับ อ่า เขาจะมีมีในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่า
อ่า
อ่า Canva Creator เป็นอาชีพนะครับ
อาชีพเลยเหรอ
อ่า เป็นอาชีพแล้วก็
หมายถึงคนทำ template อันนี้
ใช่ครับทำแล้วเขาได้เปอร์เซ็นต์จากผู้ใช้
ขายได้ด้วย อ๋อ
อ่าก็ถือว่ามีรายได้ไป
โอเค อ่างั้นเดี๋ยวเราต้องรีบไปใช้ที่เขาสร้างรายได้ฮะอ่า
นะครับ อ่าใช่ครับ ใช่ จากนั้นเราก็ลองเลือกดูครับ
เอ๊ะอาจารย์ ไอไอไอรูปอะไรหมวกหมวกเออแดงทองเนี่ยอะไรฮะเนี่ยโอเค
อ่า ทีเนี้ยตัวตัวอ่า Canva นะครับ Canva เนี้ยมันจะเป็นแบบที่เป็นแบบ freemium หมายความว่าอ่ามีส่วนฟรีให้ใช้ส่วนหนึ่งแล้วก็สมัคร
ฟรีส่วนหนึ่งอืม
member ก็ได้ใช้อีกส่วนหนึ่ง
อ๋อโอเค
นะครับอ่าครับ ทีนี้ถ้าเกิดอ่าเราเห็นสัญลักษณ์ที่เป็นมงกุฎนะครับแสดงว่ามันเป็นแพ็กเกจสำหรับโปรก็คือ
อ้าวมงกุฎ โปร
ใน Canva เนี่ยครับเป็นแพ็กเกจแบบ freemium หมายว่าจะมีทั้งในส่วนที่เป็นฟรี
อืม
จริง ๆ เครื่องมือในส่วนฟรีก็ถือว่าเยอะมากแล้ว
อ๋อโอเค
เพียงพอกับการใช้งานแล้วนะครับแต่สำหรับผู้ที่อยากจะ
ได้
custom ได้มากกว่าเดิม
อืม
อยากได้ element หรือภาพถ่ายที่ดีกว่าเดิม
อ๋อก็
ก็เชียร์ว่าเราไปใช้ Pro ก็ดี
อืมโอเค
นะครับ ในส่วนที่ Pro เนี่ยนอกเหนือจาก template สวยๆ มากกว่าเดิมแล้วเนี่ย
อืม
มันยังมี element ต่างๆเช่นเป็นภาพที่เขาคัดสรรมาแล้วนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
เป็น element เพิ่มเติมที่คัดสรรมาแล้ว
ได้เลย
นะครับ
อืม
ก็ให้เราเลือกใช้งานได้เลย
อ่าน่าสนใจน่าสนใจอ่า
ครับ ในตอนนี้ผมก็เลย login ในส่วนที่เป็นส่วนเอาส่วนที่เป็นฟรีก่อนนะครับ
ได้เลยอ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะลองทำในส่วนที่เป็นฟรีก่อน
อืมครับผม
นะครับ จากนั้นเราก็เลือกแบบที่ชอบครับ
อืม
หน้าที่เราตอนนี้คือเราเลือกแบบที่ชอบก่อน
อืม
นะครับ เมื่อเราได้แบบที่ชอบสมมุตินะครับ ผมอยากได้แบบนี้
อืม
ผมก็แค่กดแล้วก็เลือกว่าเอาแบบไหน นะครับผมก็ได้ชิ้นงานมาเลย
อืม อืมโอเค
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดกรณี ใครมีอยากเป็น choice ก่อน อยากเลือกหลาย
อา
ๆ หน้าหลาย ๆ ดีไซน์ไว้ก่อน
อ้อ
ในตัว Canva เนี่ยครับเราสามารถเพิ่มหน้าได้
อืม
อ่าแล้วเราก็สามารถกลับไปเลือกได้ต่อครับว่า แล้วเราจะชอบอ่ากราฟิกชอบ template แบบไหนดี
อ๋อหมายถึงว่า add เข้ามาเรื่อยๆก่อนหมายถึงว่าเลือกเลือกของก่อน
นะครับ add เข้ามาเรื่อยๆก่อนก็ได้ ใช่ครับ เลือกของก่อนว่าเราชอบแบบไหนเราก็เสร็จแล้วเราค่อยมาปรับแต่งตามแบบที่เราชอบ
อา โอ้เจ๋งเลยเจ๋งเลยอา
นะครับเพราะฉะนั้น ในนี้มันก็เลยจะมีเยอะ เดี๋ยวผมขอเป็นแบบ Marketing เพิ่มอันนึง
อืมได้เลยครับอืม
นะครับ จากนั้นผมก็สามารถที่จะคลิกปุ๊บใช้ได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มหน้าได้เรื่อยๆนะครับ
อืม ได้เรื่อยๆโอเค
ทีนี้ template อันนี้เป็นแค่ template เพราะฉะนั้นผู้ใช้งานเนี่ยต้องเตรียมเนื้อหาของเรามาส่วนหนึ่งนะครับเช่นอยากจะพิมพ์เนื้อหาอะไรติดต่อที่ไหน
อืม อืมๆๆ
service เรามีอะไรบ้าง
อาดังนั้นโอเคพวกข้อความพวกนี้อันนี้ผมเปลี่ยนได้เองทั้งหมดถูกไหม
นะครับ เปลี่ยนได้เองทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลือกข้อความนะครับ
อ๋อไหนอาจารย์ไหนขอลองโชว์หน่อยครับ
เช่น
อ๋อ
ผมอยากทำเป็นในส่วนสมมติเป็น Marketing ออนไลน์ ผมสามารถจะไฮไลท์และแก้ไขคำได้เลยครับ
อา อืม โอเค
นะครับ
อา
สามารถที่จะปรับขนาดปรับไซส์เปลี่ยนฟอนต์ได้ทุกอย่าง
อา ถ้าผมมีฟอนต์ให้เลือกเยอะไหมอาจารย์
เยอะครับ
เยอะมากเลย
ข้อดีของตัว Canva อย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น web-based เพราะฉะนั้นฟอนต์ที่เขามาอยู่ในระบบเนี่ยครับ
อืม อืม
จะค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเลือกเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยครับนอกเหนือจากการที่ฟอนต์ที่เขามีเนี่ยเขาจะมี
อืม อืม
ในส่วนฟอนต์ที่เป็นฟอนต์แนะนำด้วย นะครับหมายความว่าเยอะซะจนเขาขนาดว่ามีมีเป็น
อ้อ
recommend ว่าเว็บฟอนต์นี้ก็สวยนะฟอนต์นี้ก็สวยนะ
อาโอเค ภาษาไทยล่ะครับ
นะครับ ภาษาไทยเยอะครับ ถ้าเกิดท่านไหนใช้ภาษาไทยนะครับ
อา
ผมเชียร์ว่าลอง search คำว่าไทยไปเลย
อ๋อ
นะครับ แล้วจะเจอฟอนต์ภาษาไทยเลย
โอเค
นะ search ไทยไปเลยครับ แล้วก็
อืม
จะเจอฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยอยู่พอสมควร้
โอ โอ้
นะครับ พวกนี้คือฟอนต์ไทยหมดเลยสามารถใช้งานได้เลย
โอเค อืม อื
นะครับ ผมก็สามารถคลิกปุ๊บ
ม
แล้วก็เปลี่ยนใช้งานได้ทันที
โอเคสะดวกมากเลยทุกคนสะดวกสุดๆเลยโอเค
นะครับ นะครับจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนเนื้อหานะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ตรงไหนอยากได้ฟอนต์เป็นยังไงเนี่ย เราก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ นะครับ
อืม
ในตัวโปรแกรมนอกจากเปลี่ยนฟอนต์เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้
อ่าอย่างเช่นถ้าถ้าสมมติเราทำ
อ่าเปลี่ยนสีได้
PowerPoint โอเคก็จะมีธีมอยู่อยู่ส่วนหนึ่งเนาะแต่อันนี้เป็นยังไงอาจารย์
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ก็คือเขาจะมีเป็นอ่าเป็นสี
คอนเซปต์ของธีม
ให้เป็นแม่สีสำเร็จรูปนะครับ
อา
แล้วถ้าเกิดเป็นสีถ้าเกิดใครมีการใช้ภาพในงานดีไซน์
หมายถึงผมใส่รูปภาพเข้ามา
คืองาน ใส่รูปเข้าไปตัว Canva เขาเก่งเขารู้เลยว่าเราน่าจะอยากใช้สีจากรูปนี้
แล้ว สีเสื้อ
ใช่
สี
นะครับเราก็สามารถได้หมดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครใส่รูปอะไรเข้าไป
ชิ้นส่วน อ้อ
นะครับเขาจะ detect เป็นสีให้แล้วเราสามารถที่จะเอาสีนั้นมาใช้ในงานเราได้เลย
โอ้โฮ อา ๆ โอเค
นะครับ
เช่น สีดำ ๆอันนั้นอาจจะมาจากเสื้อสีมาจากพื้นหลัง
อ่า ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ้
อ่าใช่เลยครับหรือถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนพื้นหลังอย่างเงี้ยผมสามารถคลิกแล้วก็ดึงสีจากภาพถ่ายได้เลยครับ
แล้วก็ อืม ไหน ๆ อาจารย์โชว์ให้ดูหน่อยครับ
อ่าดึงสีจากภาพถ่ายได้เลย นะครับก็
อ้อโอเค Photo Color โอเค
ใช่ครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับค่อนข้างสะดวกเพราะมันมันอัตโนมัติพอสมควร
อา อืม คือคืออันนี้เป็นปัญหาหนึ่งเลยนะ ถ้า ถ้าเป็น powerpoint ทุกคนอาจจะนึกถึงหลอดดูด
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ต้องดูดเดินแล้วโอเค
ใช่ครับไม่ต้องดูด ให้หมดเลย <laughs> มีมาให้เสร็จสรรพแล้ว
เออ โอเคเหมือนเตรียมพร้อมใช้เลยครับ
นะครับ อ่า
โอเคกินเลย
ใช่ครับ
อา
ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดเราใส่เนื้อหาไปแล้วนะครับทุกท่านใส่เนื้อหาตามที่ทุกท่านมีได้เลยนะครับ
ครับ อืม โอ้
ถัดมาก็จะเป็นในส่วนที่เป็นรูปภาพ
อา ๆไหนโชว์เรื่องรูป
นะครับ อ่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอ่าในทางที่ดีเราก็ต้องเตรียมภาพมาเอง
อืม
นะครับทีนี้ถ้าเกิดในแง่ของบางบางธุรกิจ
แต่ แต่บางทีเราก็ถ่ายรูป หรือว่าคอนเทนต์เราอยากแบบได้ความหลากหลาย ดูโพรเฟสชันนัล
ใช่ครับ
ดูอินเตอร์
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อ่าบางทีมันก็มีค่าใช้จ่ายในการเตรียมภาพซื้อภาพอะไรเงี้ยครับ
โอ้โฮซื้อภาพใช่
อ่าเพราะฉะนั้น
อืม
ตรงเนี้ยใน Canva ก็คิดมาเสร็จเลยใน Canva นะครับถ้าเกิดทุกท่านไปดูที่ในส่วนของแอปนะครับ
อืม
ในส่วนแอปเนี่ยจะมีเครื่องมือเสริมมากมายนะครับซึ่งตอนนี้เปิดเป็นให้คนเปิดเป็น เอ พี ไอ ครับให้คนลิงก์ข้อมูลได้
เดี๋ยว แอปความหมายของแอปนี่ทำอะไรได้บ้างอาจารย์ ไหนยกตัวอย่างหน่อย
ได้เยอะมากถ้าเกิดเอาของเท่าที่ Canva มีก่อนนะครับตอนนี้คือใส่รูปได้
อืม อ้อ
นะครับมีลวดลายพื้นหลัง
อ้อ
มี sound คือมี audio
อืม
มีวิดีโอ
อ๋อ อะไรพวกนี้อันนี้ อันนี้คือมองว่าเป็นแอป
นะครับ อันอันนี้เท่าที่ Canva มี
อ๋อโอเค
นะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยครับมันจะมีในส่วนการแปลภาษาการสร้าง คิว อาร์ Code
โอ้แปลว่ามันอะไรก็ได้แล้วนะ
อะไรก็ได้คือตอนนี้ Canva เปิดเปิดสุดๆเหมือนกันว่าใครอยากทำคิดอะไรออกมีไอเดียอะไรเอาส่วนเสริมมาใส่ให้ใน Canva ได้เลยนะครับอย่างเช่นที่ตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่อย่างเช่นรูปเบลอ
อามันเป็นเอ พี ไอ อืม อื ม
ใน Canva มีคนทำตัวแอปทำให้ภาพชัดได้ด้วย
รูปเบลอ อ๋อ เอาเบลอมาทำชัด
ใช่
ปกติมีชัดไปทำเบลอ อันนั้นธรรมดาไปแล้ว
อันนี้เบอร์ทำชัดใช่ครับรูปใครความละเอียดต่ำสามารถมาเพิ่ม
โอเค
resolution ได้เลย
อ้าว เหรอ
ใช่ครับเป็นการ up scale
ฟรีหรือไม่ฟรีอาจารย์
ฟรีครับเป็นการใช้เอ
ฟรีด้วยเหรอ
ไอ
เฮ้ย
อ่านะครับ
น่าสนใจ น่าสนใจอา
อ่าครับเพราะฉะนั้นผมก็สามารถที่จะเข้าไปในแอปนะครับแล้วก็เลือก photo
อืม
พอเราเลือก photo เราก็จะเจอแอปในส่วนที่มันเป็นภาพถ่ายทั้งหมด
อ๋อคือคือเขามอง
นะครับ
ร รูปมันก็คือแอป
ใช่ครับใช่อย่างหนึ่งนะครับ
อย่างหนึ่งอะไรอย่างงี้เหรอครับอ้อ โอเค
แล้วก็ในตัวในตัวแอปในในแอป Photo ใน Canva ครับ
อืม ๆ
เขามองว่ามันเป็น Element มันเป็นตลาดขายภาพ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นแค่ภาพที่
อืม
Canva มีให้ เราจะเห็นในตลาดขายภาพทั้งหมดก็คือ Canva เขาจะเปิดรับ creator นักถ่ายภาพใครสนใจขายภาพกับเขา
อืม
เขา open คือเขาเปิด เพราะฉะนั้นในนี้ครับก็เลยจะมีภาพภาพเยอะมากๆนะครับ
อืมอันนี้ก็win-win เนาะโอเคเป็นการตลาด
อ่าใช่ครับซึ่งอันนี้เราต้องสังเกตเองนะครับ
เจ๋งเลย
ถ้าเกิดภาพไหนที่มันมีลักษณะเป็นมงกุฎอย่างเงี้ยครับ
อืม
แสดงว่าภาพนี้เป็นเป็นแบบมี creator คนอื่นเขาเขาส่งภาพมาให้ขาย เพราะฉะนั้นก็จะแสดงว่าต้องสมัคร
อ๋อ
Pro
โอเคแต่แต่ถ้า
นะครับ
Pro ปุ๊บก็ปลดล็อกทุกอย่าง
ใช่
โอเค
Pro ครับปลดปลดล็อกได้หมดเลย ใช้เดือนหนึ่งณตอนนี้อยู่ที่ประมาณ
แพงไหมอาจารย์
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเออปีหนึ่งนะครับ
อ่าพันกว่าบาท
ปีหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ
หนึ่งปี
หนึ่งปี
<laughs> โอ้โหสุดยอด
นะครับ ตกเดือนหนึ่งถูกมากตกเดือนละร้อยกว่าบาท
ถูกมากอะทุกคน เฮ้ยโอเค
นะครับ จ้างเดี๋ยวนี้แค่จ้างผลิตสื่อหนึ่งอันก็จะเกินแล้ว
อ่า อ่าอ่าโอเค อันนี้อันนี้ผมได้สื่อแบบ
นะครับ
ไม่กี่นาทีนะอาจารย์
ใช่ครับ
ห้านาทีสิบนาทีก็ นี่โอเคเลย แล้วนะอาจารย์โชว์เรื่องรูปปั้นหน่อย
ใช่ทีนี้ผมก็เลยอย่างเช่นผมก็เลย search หาคำสมมุตินะครับ ผมก็เนื่องจากรูปเยอะ ผมก็เลยอยากจะ search หาที่เป็นอ่า business ก็ได้
อ๋อ
นะครับ ผมก็อยาก search หารูป เพราะฉะนั้นรูปไหนนะครับที่เหมือนเดิมที่ไม่ได้มีมงกุฎแสดงว่าเป็นในส่วน section free เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ
อืม โอเค
วิธีการใส่ภาพเนี่ยถือว่าเป็นเป็นจุดแข็งของ Canva ด้วย
ยังไงฮะอาจารย์
นะครับ ใน Canva เนี่ยครับเขาจะมองกรอบเป็นเฟรม
อืม
เพราะฉะนั้นเพียงแค่เราลากภาพใส่เฟรม มันก็คือการใส่ภาพทันที
เออครอบเคิร์ฟเสร็จสรรพ
เสร็จสรรพเลยนะครับ
ดังนั้นมัน ratio มันก็ได้ด้วยเนาะอ่าโอเค
ใช่ครับ ratio ได้ด้วย เพราะฉะนั้นในนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาว่าเขามองว่าในเนี้ยมันคือเฟรมอยู่แล้ว เพียงแค่เราลากภาพใส่
อืม
นะครับ เราก็สามารถใช้งานได้เลย
อื
นะครับ
ม โอเค ได้เลย อืม
ปึ๊บใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าอยากปรับแต่งก็ง่ายๆครับ เพียงแค่ double click แล้วก็ย้ายตำแหน่งได้
อ๋อขยับเล็กน้อยโอ้โหก็โอเค
ก็ใช้ได้เลย ขยับเล็กน้อยได้เลย ทีนี้ผมก็เลยถูกใจรูปไหนนะครับ ผมก็สามารถลากรูปใส่ในเฟรมได้ทันทีนะครับ
เอ๊ะอาจารย์รูปนั้นมันมีมงกุฎไหมฮะ
อ่ารูปนี้เป็นรูปอ่าที่ต้องเสียเป็น Pro นะครับทีนี้ใช่อย่างใน
อ๋อแต่เอามาใช้ได้
Canva เนี่ยครับเขาจะใส่ลายน้ำเพื่อให้เราเห็นว่ารูปนี้มันเป็น
อ๋อ
Pro
อ๋อโอเคมีคำว่า Canva อ่า
นะครับ อ่าแสดงว่าเวลาถ้าเกิดเราจะ output อะครับ ก็มีสอง choice จะ output แบบที่มีลายน้ำหรือจะเสียตังค์นะครับ
ก็ได้
ก็คือจะซื้อซื้อแพ็กเกจนะครับเพื่อเอาลายน้ำออก
อ๋อเอาอะไรนะบอก โอ้ปีละพันกว่าบาทอืมคุ้มค่าคุ้มค่า
นะครับก็ได้เลย
โอเค
นะครับ โอเค สิ่งที่อยากปรับแต่งนะครับธีมสีในตัว Canva นะครับ อาจจะยังไม่ถูกใจเรามากนัก
อ่าผมอยากได้สีฟ้าอาจารย์ทำได้ไหม
นะครับ อ่านะครับทีนี้สังเกตว่าตอนนี้ในตัว
เสกได้ไหม
Canva นะครับเขาจะแยก Element เป็นชิ้นๆหมดเลย
อ๋ออันนี้คือชิ้นส่วน
เนี่ยเป็นชิ้นย่อยๆหมดเลย
อ่าครับ
อ่าเป็นชิ้นหมดเลยนะครับ ทีนี้ในตัว Canva เนี่ย
อืม
เขาก็รู้ใจดีไซเนอร์ด้วย รู้ใจ User ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนธีมนะครับ
อืม อืม
เราสามารถไปที่ดีไซน์นะครับ จากนั้นเรากลับมาที่สไตล์นะครับ
อ๋อ
อ่า ซึ่งอันเนี้ยผมผมชอบมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดจุดแข็งของเขาเลยเหมือนกันนะครับอ่าเมื่อเรามาที่สไตล์นะครับ
อืม อืม
เราก็จะเจอว่ามันมีสำหรับชุดสีชุดฟอนต์ให้เราเลือก
อืม
นะครับ โดยถ้าเริ่มต้นนะครับ ผมเชียร์ว่าให้ลองเฉพาะชุดสีก่อน เพราะว่าถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนทั้งหมดทีเดียวบางทีเราจะจินตนาการไม่ออก
อืม
นะครับว่าเอ๊ะงานที่ได้มาผลลัพธ์ทำไมมันเปลี่ยนเยอะ
อ๋อๆๆโอเค
นะครับก็เล่นทีละส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดเราอยากได้สีอะไร
อืม
เราสามารถที่จะมาเลือกชุดสีได้
โอ้ ก็มีหลาย
นะครับก็มีมีหลายโทนให้เลือกนะครับ
หลายโทน อืม
เช่นผมอยากได้โทนสีน้ำเงิน
อา
ผมก็มาคลิกโทนสีน้ำเงิน
ตึง
นะครับ เพียงแค่เราคลิกเราก็ได้งานที่เป็นสีสันใหม่
โอเค อ้อ
ถูกใจยังครับ ถ้ายังไม่ถูกใจ
ยังไม่ค่อยถูกครับ ขออ่อนกว่านี้ได้ไหมอาจารย์
กดซ้ำได้นะครับ เมื่อกดซ้ำเนี่ยครับ
ตึงโอ้โฮ อันนี้แหละ
เราสามารถกดให้สีมันลูป
<chuckles> อ๋อมันวนไปเรื่อย
นะครับ
ๆ เหรอครับอ๋อ
อ่ามันวนไปเรื่อยๆ มันเป็นการลูปสีจนกระทั่งเราพอใจ
อา
นะครับได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีงานไหนแล้วเราอยากที่จะลูปสีเราสามารถที่จะ
อืม
กดอ่ากดเพื่อให้ตัว random เนี่ยครับเขา random สีจนเราถูกใจ
รู้สึก กดยังไงก็สวยนะเนี่ย
ใช่ครับ กดยังไงก็สวย
<chuckles> เออ โอเค
นะครับ โอเค
อา
อ่ะทีนี้ผมมี trick ให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดกรณีองค์กรใครนะครับมีมีในแง่ของสีที่ระบุแล้วว่าฉันอยากได้สีอะไร
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดองค์กรใครอยากได้เป็นสีประมาณนั้นนะครับ
อ๋อสีแบบเป็นอัตลักษณ์ขององค์กรใช่ไหมครับ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นสมมุตินะครับ
อืม
สมมุติว่าผมอยากได้สีอื่นที่เขาไม่มีในใน library เมื่อกี้ครับสมมุติไม่มี
อืม ไม่มีอา
นะครับแต่อยากได้นะครับวิธีการนะครับ
อืม เช่นโคดสีขององค์กรต้องรหัสนี้เท่านั้น
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นง่ายๆสุดก็คือเตรียมภาพนะครับ
อาครับ
เตรียมภาพที่เป็นโค้ดสีขององค์กรไว้
อ๋อ แค่นั้นแหละ
เตรียมภาพเตรียมไว้ เตรียมชุดสีไว้
เตรียม
เตรียมอะไรไว้
เอ่อ ซึ่ง ซึ่งอัน อันนี้อาจารย์ไป capture เฉย ๆ ใช่ไหมอันนี้เป็น
อ่าผม capture สีเป็นตัวอย่างว่าผมอยากได้สีนี้นะนะครับ
เป็นตัวอย่าง อืม อืม
ซึ่งสมมุติว่าใน Canva ไม่มีสีนี้นะครับ
อืม
ผมก็แค่เอาสีมาวาง
Control V วาง
อ่า Ctrl V วางปกติได้เลย
ตึง แล้ว
นะครับ ตัว Canva จะอัปโหลดรูปอัตโนมัติ
อ้อเร็วมากเลยนะ
นะครับอ่า Ctrl V ปุ๊บใช้อัปโหลดรูปได้เลย
อา ครับ
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราหรือเรามีงานชิ้นอื่นก็ได้นะครับ
อืม
อยากได้สีเราก็สามารถที่จะคลิกขวา
หือ
นะครับ แล้วสังเกตว่ามันจะมีในส่วนที่ apply color to page
ว้าว
นะครับ คือตัว เอ ไอ ของเขาอะครับจะจับสีจากภาพที่เราเลือก แล้วไปใส่ในชิ้นงานได้เลย
อ้อ โอ้โฮ
นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ random สีได้เหมือนกัน
Random โอ้โฮ
นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็แค่ลบรูปทิ้ง
เสร็จแล้วลบทิ้งจบ อื้อฮือ
เราก็ได้สีตาม
สุดยอด
ตาม
เออเจ๋งๆ
อัตลักษณ์ของเรา
ๆ ๆ ๆ
นะครับ
โอ้ ขนลุกเลยครับเนี่ย
โอเค
ทำไงดีโอเค
ครับ อ่าหรือถ้าเกิดอีกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสมมุติผม duplicate นะครับ
<chuckles> อาโอเค
จากนั้นนะครับเราไปงานสีที่เราชอบนะครับอาจจะเป็นงานดีไซน์อื่นก็ได้นะครับ
อืมโอเค
เป็นสีที่ชอบ
อาครับ
เมื่อเราคลิกจุดตรงนี้ครับ
อืม
สังเกตว่ามันจะมี apply only อ่า apply color only ด้วย
อ๋อ
แสดงว่านอกเหนือจากการดูดสีจาก library สูตรสีจากรูปภาพ
อ่า
เราสามารถดึงสีจากงานชิ้นอื่นก็ได้
ชอบชอบอันนู้นอ๋อเอามาใส่อันนี้โอ้โห
ใช่ครับสังเกตว่างานโทนสีเนี่ยจะเป็นโทนเดียวกัน
โอ้โหสวย
สีเนี่ยมันจะมันจะลิงก์กันได้
อืม
นะครับ สีมันจะลิงก์กันได้แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันถ้าไม่ชอบเราก็ยัง loop ได้อยู่นะครับ ก็ยังสามารถที่จะกดแล้วให้มัน
อืม อืม
มัน loop ไปเรื่อยๆได้
อืมโอเคอ่าเจ๋งดี
นะครับ เพื่อให้ได้สีที่เราถูกใจ
ครับผมอืมเจ๋งดีเนาะ
อ่านะครับ โอ เค
อ่ะอาจารย์งั้นสุดท้ายในคลิปนี้นะอาจารย์ผมได้ของแล้วผมอยากเอาไปใช้ต้องทำยังไงฮะ
ทีนี้ต้องการนำไปใช้นะครับ เนื่องจากงานนี้ของเราอ่ะมีหลายหน้า
ต้องครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกผมเชียร์ว่าถ้าใครเริ่มงานแล้วเนี่ยด้านบนจะเป็นชื่อโปรเจกต์นะครับ
อืม อืม
ตั้งชื่อโปรเจกต์ด้วย
อืมอ๋อหมายถึงว่ามันจะเก็บบนคลาวด์
นะครับ ใช่บนคลาวด์
มี limit ไหมอาจารย์
นะครับ ถ้าเกิดฟรีอ่ะมันจะได้ประมาณน่าจะประมาณสองกิก
อ๋อโอ้โหเชื่อมากโอเค
นะครับอ่าทีนี้แต่ถ้าเกิดเป็น
อ่ะ
Pro อ่ะมันจะได้ได้เป็นร้อยกิก
อืมโอเคได้เลยครับอืม
ร้อยกิกอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าทีนี้ผมก็เลยว่าเวลาเราเซฟอะครับเราควรตั้งชื่องานแต่ละงานด้วยนะครับ
อืม อืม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 
อ่ากรณีใครมีการเพิ่มหน้าหลายๆหน้าในแต่ละเพจจะตั้งชื่อได้
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเราสามารถไปตั้งชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม
อ่าผมตั้งชื่อว่าเป็นดีไซน์หนึ่งนะครับ
อืม
อ่าจะได้ไม่สับสนนะครับจากนั้นอย่างหน้าถัดมาผมก็ตั้งเป็นดีไซน์สอง
อืม ครับ อืม
อ่านะครับหรือถัดมาผมก็ตั้งเป็นดีไซน์สาม
ครับ
อ่า
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อเราตั้งเสร็จแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเกิดเราต้องการส่งงานต่อให้คนอื่นนะครับในตัว Canva เองเนี่ยครับอ่ามันจะมีหลาย
เออทำยังไงได้บ้าง
solution solution แรกนะครับก็คือเราสามารถที่จะ copy link ส่งไปปลายทางได้เลย
อ๋อหมายถึงว่า copy link หมายถึงปลายทางเขาไม่ได้สมัคร
อ่า
Canva อะไร
ใช่เขาดูผ่านเว็บไซต์ได้เลย
ได้ไหม ได้เลยอ๋อ
อ่าหรือบางทีเราอยากให้หัวหน้าเราดู แต่หัวหน้าเราไม่ได้มี
อืม
Account Canva
อืมก็
เราสามารถส่งให้หัวหน้า approve ก่อน
ส่งลิงก์ส่งเข้าไลน์ให้หัวหน้าไปเปิดดูชอบงานนี้ไหมอืม
ใช่อ่าแล้วเขาเปิดดูได้เลยใช่ ยังไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครอยากจะเซฟก็เพียงแค่scroll
อืม
ลงมานะครับ จะมีดาวน์โหลด
อ๋อมีให้ดาวน์โหลดด้วยว้า
ใช่ มีดาวน์โหลดนะครับ
ว
โดยไฟล์เนี่ยที่เขาแนะนำนะครับจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี
อืม
นะครับ ซึ่งไฟล์ พี เอ็น จี นี่ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานอยู่แล้วตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืม
อ่าส่วนถ้าเกิด option อื่นๆนะครับ ถ้าอยากจะไปลองใช้อย่างเช่น อยากปรับให้ขนาดใหญ่ขึ้น
อืม
เผื่อบางคนจะไปทำงาน printing เพิ่ม
โอ้โหเลเวลนั้นเลยเหรอ
นะครับ อ่าเราก็สามารถที่จะ up size ได้ แต่อันนี้ต้องเป็น Pro นะครับ
อืม อ่าแล้วเป็นโปรเป็นโปรอืม
อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยเลือกว่าเราต้องการ output กี่หน้าหน้าไหนบ้าง
ก็ครับ
นะครับ ถ้าใคร
อืม
output หนึ่งหน้าจะได้เป็นไฟล์ภาพเลย
อืม
แต่ถ้าใคร output หลายหน้าจะได้เป็น zip ไฟล์
แล้วก็ไประเบิดนิดหน่อยอ่า
แล้วก็ไปแตกไฟล์เอา นะครับเพราะนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตเป็นสักหนึ่งหน้าก่อนนะครับ
โอเค ได้เลยครับอืม
ผมก็เลือกไฟล์ที่เป็นสมมุติเป็นหน้าหนึ่ง
อืม
นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเขาขึ้นให้เราดาวน์โหลดได้เลยอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าเรียบร้อยคือเราสามารถที่จะได้ชิ้นงานเลย
อืมอ่ะมาแล้วอาจารย์
นะครับ อ่าอ่าสำหรับท่านนะครับที่ อาจจะเผลอใช้แพ็กเกจ Pro นะครับ
อืม
แล้วเลือกหน้าที่เป็นหน้าหน้าที่เป็น Pro อยู่นะครับ เวลากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับอ่าสมมติผมไปเลือกหน้าที่เป็น
โอเค
Pro
นะสองโอเคครับ
หน้า สอง อ่าหน้านี้นะครับ
ครับ
สังเกตเวลากดดาวน์โหลดตรงนี้ครับเขาก็จะมีเตือนว่าอ่า
อือฮึ
element หรือภาพที่เราใช้เนี่ยครับ
อ๋อมี premium content อยู่
อ่าใช่ครับ มันเป็นพรีเมียมอยู่นะครับ เพราะนั้นโดยหลักการคือเขาก็จะให้เราให้เราเนี่ยครับชำระเงินนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดกรณีใคร
อืม อืม อืม
สมัครสมาชิก member เนี่ยครับเราจะได้ element ที่ไม่จำกัด ได้ template ที่ไม่จำกัด
อืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นผมว่ามันก็คุ้มค่า
อืม
นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ อยากจะโหลดไปให้เจ้านายดูก่อนอะไรเงี้ยครับ เพื่ออนุมัติก่อนก็ได้ก็ดาวน์โหลดแบบที่เป็น
อืม อ๋อเป็น watermark ก็คือได้เลย
มี watermark มีลายน้ำเหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค
นะครับ
ว้าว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 
โอเค เราก็จะได้เป็นตัวชิ้นงานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านก็จะได้สื่อโซเชียลมีเดียนะครับ ตามที่ทุกท่านชอบนะครับ
โอเค ดังนั้นทุกคนครับก็น่าจะได้เห็นความสามารถของตัว Canva ไปแล้วนะครับ ว่าเขาเจ๋งมากๆ แล้วก็ใครที่เป็นสายคอนเทนต์ทำคอนเทนต์แบบง่ายๆ โปรโปรเจ๋งๆ สวยๆ แบบที่ทุกคนไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องดีไซน์ ไม่ต้องเป็นแบบดีไซเนอร์ สีเลือกสีไม่สวยกดยังไงก็สวยทุกคน ดังนั้นนี่คือ Canva ของเขาครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะได้มุมมองแล้วก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะไปช่วยในการสร้างคอนเทนต์ให้กับทุกท่านแบบง่าย ๆ ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครสนใจทำพวกเวิร์กช็อปจริงจังนะครับ แล้วก็ต้องการเรียนรู้ฟีเจอร์แบบล้ำๆนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิป ที่จะลง detail เพิ่มเติม หรือใครสนใจที่จะเรียนรู้ในลักษณะที่เป็นคอร์สเวิร์กช็อปนะครับ ก็มาสมัครเรียนได้ที่หลักสูตรชื่อว่าอะไรนะอาจารย์
เป็น Canva Pro for Smart Working นะครับ
คอร์สนี้เรียนกี่วันนะอาจารย์
อ่าคอร์สนี้เรียน สอง วันครับ
อ่าสองวัน โอเคทำแบบเจ๋งๆ
อ่า
ล้ำ
ใช่ คือเป็นข่าวดีว่าตัว Can Canva นะครับเขาเพิ่งอ่าเขาจะเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่แทบแทบทุกเดือนแล้วตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะมีจัดงานใหญ่ประมาณช่วง
ๆอ๋อเหรอครับอืม
สอง เดือนที่ผ่านมา
อืม
โดยงานใหญ่งานนี้เขาถือว่าเป็นการ redesign หมายความว่าเขาตั้งใจจะรุกตลาดในแง่เชิงธุรกิจด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นฝั่งเซลล์ฝั่ง Marketing หรือฝั่ง เอช อาร์ เองเนี่ย Canva เนี่ยจะ support งานตรงนี้เต็มที่
อ่าผมว่า
นะครับ
เดี๋ยวนี้จะเป็นแนวแบบสายที่แบบเราจะต้องทำคอนเทนต์เองเนาะ
ครับ
เอช อาร์ ก็ต้องทำคอนเทนต์เอง ไม่ใช่แบบโยนไปกราฟิกหรืออะไรเงี้ยเนาะดังนั้นก็อันนี้เป็นแนวใหม่
ใช่ ครับ
แล้วก็เครื่องมือมันเจ๋งมันง่ายไง
ครับ
มันทำให้ใครๆก็สร้างคอนเทนต์ได้ ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผม
อ่าโอเค ดังนั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวเรามาเอ่อเป็นเรื่องราวของ Canva เดี๋ยวมีอีกนะครับ โอเค มีอะไรยังไงเดี๋ยวติดตามชมฟีเจอร์ของ Canva กัน ดังนั้นทุกคนครับอย่าหยุดเรียนรู้ครับ
ง่ายไหมครับ Canva
ครับครับดีผมชอบเลยชอบชอบ
ขอบคุณครับ